สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราหลังจากที่ไม่ได้ ดูรังนกมานานมากนะคะ เนื่องจากว่า สภาวะเศรษฐกิจหลายอย่างด้วยเนาะค่ะ ช่วงนี้นะคะก็บ้านนกเราได้ที่เปิด ตอนแรกหลังแรกของเราเนาะเปิดได้มาประมาณปีกว่าจะสองปีแล้วนะคะ ก็รอบนี้ไปเก็บได้ประมาณ หนึ่งจุด ห้า โล โลครึ่งนะคะ ก็คืออันนี้เป็นน้ำหนักแห้งเลยเพราะว่าเราเก็บมาแล้วก็ บางอันนะคะอาจจะมีไร ถ้าสมมติว่า บางพื้นที่มีไรตาม รังนกเนาะ ไรนะคะจะเป็นไรตัวดำๆที่เป็นอาจจะเป็นแบบจุดๆๆๆแล้วมันไต่ๆได้อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราสังเกตนะ เราก็สามารถเอาไปแช่ตู้เย็นหรือว่าแช่ความเย็นนะคะ ให้มันตายก่อนได้นะ ไม่มั่นใจว่ามันตายหรือเปล่า แต่ว่าเห็นบอกว่ามีคนว่าตายได้นะคะ ก็ อันนี้คือรังนกที่เก็บได้เนาะ แล้วก็แยกคร่าวๆไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นรังนกใหม่ที่นกเพิ่งสร้างนะคะ จะเป็นสีนี้ ส่วนอันนี้รังนกที่ นกสร้างนานแล้วนะคะ ก็จะเริ่มมีสีน้ำตาลแบบนี้ เพราะว่าไม่ได้ไปเก็บนานนะคะ คนเก็บไม่ว่างเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วน อันนี้ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า โลเนาะ เพราะว่ามันจะมีรังพวกเป็นแบบรังคิ้วนะคะ รังคิ้วคือรังเล็กๆ รังที่มันไม่เต็ม ไม่เต็มรังดีนะคะ แบบเนี้ยเป็นฐานรัง อันเนี้ยเป็นแบบรังไม่สมบูรณ์เนาะ ที่จริงอันนี้เป็นรังมุมสามเหลี่ยม รังคิ้วก็คือประมาณนี้ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ แล้วก็อย่างแบบเนี้ยก็คือเป็นรังที่แบบนกสร้างนานแล้ว เราไม่ได้ไปเก็บเลย บางทีก็คือที่ไม่ได้ไปเก็บ นกไข่ค่ะ นกมันมาไข่เตรียมฟัก รังไหนที่มีไข่อยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้เก็บนะคะ แบบบางรังก็คือเป็นรังคอนโดไปเลยอ่ะ อันนี้คือรังคอนโด มีหลายชั้น ฐานรังก็คือจะหนาแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย น้ำหนักก็จะเยอะ แต่ถามว่าดีไหม คือเป็นรังที่แบบเขาไปทำต่อได้ยากนะคะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของคนที่จะเอาไปทำต่อ อ๋อ แล้วก็รอบนี้นะคะ มันมีบางรัง ที่เป็นรังแบบ เขาเรียกว่า รังท้องดำเนาะ รังท้องดำ จะเป็นรังแบบ อันนี้เห็นไม่ชัด นี่คล้ายๆกัน อันนี้คือ มันจะเป็นสีเทาๆเขียวๆ แล้วก็เป็นพวกเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจุดที่อากาศในบ้านถ่ายเทไม่ดี หรืออาจจะเป็นพวกมีเลือดรา มีอะไรเงี้ยอยู่ ก็ ข้อดีของการที่เราเอารังนกของเราในบ้านเรามาดูเนาะ ก็จะได้เห็นว่าเออ รังนกที่ได้จากบ้านเราเป็นยังไงบ้างนะคะ มีปัญหาอะไรไหม ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเห็นว่าเออ รังเนี่ย ก็โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีปัญหาตรงคนเก็บไม่มีเวลาว่างนะคะ ก็เลยจะเหลืองส่วนใหญ่แล้วก็อันนี้เป็นรังท้องดำ มีไม่กี่รัง แบบแต่ว่าไม่กี่รังก็ต้องแก้ปัญหาเนาะ ก็ต้องค่อยไปดู เดี๋ยวแจ้งคนไปเก็บว่าเออมีปัญหา เขาจะได้ดูว่าเออโซนฝั่งไหนที่มีปัญหานะคะ อันนี้เป็นรังเป็นเขาเรียกอะไร อันนี้ฐานรัง ฐานรังที่นกยังสร้างไม่เต็มหรือบางทีนกมันมาสร้างแล้วก็ ไม่ได้สร้างต่อหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เก็บมา ขายได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็ขายได้เหมือนกัน แต่ว่าราคาจะไม่ได้แพงเท่าแบบพวกเป็น เป็นรังเนาะ เต็มรัง อืม ถ้าเป็นเศษๆ อันนี้เป็นเศษๆนะคะ เป็นเศษเลย ถ้าเป็นแบบชิ้นใหญ่หน่อยก็เก็บออกมาได้ ส่วนพวกที่เป็นเศษก็จะเป็นขายอีกราคาหนึ่งนะคะ เราก็จะแยกขาย หรือว่าบางคนสะดวกที่จะขายเป็นรังรวมไปเลยก็ได้ ก็คือมีแบบเก็บออกมาจากบ้าน ได้สภาพไหนก็คือขายแบบนั้นไปเลยนะคะ อันนี้คือเราอะเก็บไว้หลังจากเก็บมาได้เราก็เก็บไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นอีกพักหนึ่งกว่าจะได้มาแยกก็ อีกพอสมควรนะคะ มันก็เลยจะแห้งมากแล้วก็กรอบมากอยู่นะคะ ก็เลยได้เป็น แบบเนี้ย อันเนี้ยเยอะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บอีกรอบหนึ่งอาจจะมีรังพวกเหลืองๆมาเยอะนะคะ อันนี้ถือว่ารังสวยเลย เป็นรังขาวนะคะ เอ่อ ที่จริงแถวพ่อค้าเนี่ยเขาบอกว่ารังแถวอีสานน่ะจะไม่ได้ ไม่ได้รังใหญ่หรือว่ารังขาวเท่าโซนภาคใต้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพามาดูรังนกกันอีกรอบนึงค่ะ